ผู้นำที่ไม่เอาไหน ผู้นำที่ดี ผู้นำที่ยิ่งใหญ่ โดย ไชย ณ พล ว่าด้วยความรู้ ผู้นำที่ไม่เอาไหน ยึดความรู้ อ้างทฤษฎีสารพัด ใช้ได้บ้าง ไม่ได้บ้าง และมักไม่เหมาะสมกับสถานการณ์จริงที่หลากหลาย ผู้นำที่ดีพัฒนาความรู้ นำหลักการแห่งบรรพชนและคนรุ่นใหม่มาพัฒนา ให้ใช้ได้จริงในแต่ละสังคมตามสถานการณ์ต่างๆ ผู้นำที่ยิ่งใหญ่สร้างความรู้ จับเป้าหมายสูงสุดคู่ความจริงแห่งปัจจุบัน แล้วถักทอกระบวนการสรรสร้างสู่ผลตรงๆ จึงเกิดองค์ความรู้ใหม่ เป็นแบบอย่างให้ผู้อื่นได้เรียนรู้